สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมวันนี้พบกับผม KAMO กับรายการพล่ามหนังหลังดูกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพร่ำกันในเรื่องโดราเอมอนตอนไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะหรือเนี่ยชื่อภาษาญี่ปุ่นคือโนบิตะโนชินเคียรุ โดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันสัญชาติญี่ปุ่นแนวดราม่าผจญภัยที่ในไทยได้เรททั่วไปที่ใครๆจะเข้ามาดูก็ได้ครับซึ่งตัวหนังมีความยาว1ชั่วโมง50นาทีจบแล้วมีเสียงน้าติ๋มในเสียงโดราเอมอนเนี่ยมาบอกลาว่าหนังจบแล้วปีหน้ามาดูภาคใหม่กันเนาะประมาณนั้นแหละครับส่วนถ้าใครยังไม่ลุกไปไหนเนี่ยช่วงเกือบจะจบของเครดิตจะมีซีนพวกโดราเอมอนทั้ง5คนมาทักทายบอกลาคนดูนะครับแต่ไม่มีบทพูดไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นครับอนิเมะเรื่องนี้เป็นผลงานการสร้างของชินเอแอนิเมชันจัดจำหน่ายในญี่ปุ่นโดยโทโฮและในไทยนำเข้ามาฉายโดย M Picture อีกแล้วครับท่านหนังเรื่องนี้กำกับโดยคุณคาซุอากิอิมาอิที่มีผลงานที่ผ่านมาอย่างโดราเอมอนตอนพิเศษเกาะมหาสมบัตินั่นเองครับโดยเนื้อเรื่องย่อๆของ movie ตอนนี้โนบิตะได้บังเอิญเก็บฟอสซิลไข่ไดโนเสาร์ได้ที่สถานที่จัดแสดงฟอสซิลแล้วกลับเอามาฟักโดยใช้ผ้าคลุมกาลเวลาของโดราเอมอนและในที่สุดก็ฟักออกมาเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่คู่แฝดน่ารัก2ตัวชื่อคิวและมิวแต่สุดท้ายโนบิตะก็ฝืนเลี้ยงทั้งคู่ต่อไปในโลกปัจจุบันไม่ได้จึงคิดที่จะพาทั้งคู่ไปปล่อยคืนสู่ยุคครีเทเชียสแต่ทว่าสิ่งที่รออยู่ที่ยุคนั้นกลับกลายเป็นเรื่องที่ดูจะเกินกำลังจะแก้ปัญหาบทสรุปของเรื่องราวจะเป็นไปเช่นไรเนี่ยไปหาคำตอบกันได้แล้วครับวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับโดยความรู้สึกหลังดูความรู้สึกแรกเลยนะครับคือรู้สึกประทับใจกับความรักความผูกพันที่โนบิตะมีให้แล้วก็ทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อคิวกับมิวยิ่งซีนน้องคิวไม่สบายด้วยแล้วเนี่ยถ้าใครเคยเลี้ยงหรือประคบประหงมลูกหมาลูกแมวแล้วยิ่งถ้ามันไม่สบายป่วยเหมือนคิวในเรื่องเนี่ยเราจะรู้สึกเข้าใจแล้วก็ยิ่งอินกับซีนนี้เลยครับก็คงได้ทำอะไรต่างๆนานาไม่ต่างจากโนบิตะในเรื่องนี้เลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องยกประโยชน์ให้งานภาพและก็งานออกแบบตัวคิวแล้วก็มิวด้วยครับเพราะว่าออกแบบมาได้ดูดีแล้วก็น่ารักแล้วก็ดูงุ้ยมากเลยครับยิ่งตอนเป็น baby ไดโนเสาร์แรกเกิดเนี่ยยิ่งน่ารักแบบที่ว่าอยู่ใน moment ไหนเนี่ยก็ดูน่ารักไปหมดเลยครับหรือในซีนถัดๆไปที่คิวและมิวค่อยๆโตขึ้นเนี่ยถึงแม้ความน่ารักจะค่อยๆลดลงแต่ในเรื่องก็ทำให้เราหลงรักไดโนเสาร์ทั้งสองตัวนี้ไปแล้วแหละครับและเอาเข้าจริงๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าคนดูหลายๆคนโดนไอ้สองตัวนี้ตกแล้วก็หลงรักแบบที่ว่าออกจากโรงเนี่ยถ้าเจอของเล่นเนี่ยก็ซื้อกันได้เลยครับอีกส่วนที่ชอบก็จะเป็นในด้านงานภาพคือต้องบอกก่อนนะครับว่างานภาพที่เป็นฉากนะครับที่เป็นตัวละครเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะบางซีนก็สวยบางซีนก็ไม่สวยครับเอามาต่อครับความสวยงามของฉากในซีนผจญภัยในยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยทำออกมาได้ตื่นตาตื่นใจในเกณฑ์ที่ดีเลยครับโดยเฉพาะซีนโชว์ไดโนเสาร์เนี่ยทำได้ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามดูแล้วเนี่ยยิ่งใหญ่ตะการตาและทำออกมาได้ดีชนิดที่ว่าเอาไปเทียบกับซีนประเภทเดียวกันในหนังอย่าง Jurassic World Jurassic Park ได้เลยครับและอีกส่วนหนึ่งที่ต้องยกมาพูดยกมาชมกันก็คือซีนเหตุการณ์ใหญ่ท้ายเรื่องนั่นแหละครับทำออกมาได้ดีและไม่ว่าจะเป็น ความสวยงามของเอฟเฟกต์อลังการงานสร้าง หรือการออกแบบฉากการผจญกับสถานการณ์ท้ายเรื่อง ที่ดูแล้วให้ความสนุกและก็ตื่นเต้นได้ในระดับที่ดีเลยครับ ในส่วนของตัวละครตัวที่เด่นที่สุดก็โนบิตะนี่แหละครับที่ภาคนี้นอกจากความเอาใจใส่ดูแลคิวและมิวที่ดีที่ผมพูดไปแล้วนั้น ความประทับใจในโนบิตะในเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งคือ ในหนังเนี่ยเขาจะพูดถึงประเด็นที่ว่าคนไม่ได้เรื่องเป็นแบบอย่างหรือสั่งสอนใครไม่ได้หรอกครับ ในหนังเนี่ยเราก็เลยเห็นความพยายามที่จะช่วยคิวก้าวผ่านความอ่อนแอด้วยการพัฒนาตัวเองให้ดูเป็นแบบอย่าง แล้วก็ชักชวนคิวให้เติบโตไปพร้อมๆกันสู้ไปด้วยกัน ตรงนี้มันเลยทำให้เรื่องนี้เป็นหนัง Coming of Age ที่สวยงาม และก็น่าประทับใจของ 1 คนกับ 1 ตัวเลยครับ ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็คงได้เห็นโนบิตะกลับกลายเป็นคนไม่ได้เรื่องเหมือนเดิม ใน movie หน้าหรือว่าในตอนธรรมดาก็ตามทีครับคิวแล้วก็มิวคู่แฝดไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ 2 ตัวนี่เป็นไฮไลท์ของเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นความน่ารักตอนยังเป็น baby อยู่ ซึ่งจริง ๆ แล้วก่อนมาดูหนังเรื่องนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ชอบ หรือว่าไม่ค่อยได้อะไรกับดีไซน์ที่ได้เห็นอยู่แล้วครับ ก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่าตอนมาดูหนังจริงแล้ว เราจะหลงรักไอ้2ตัวนี้ได้เหมือนกันครับ มันก็เลยมีอารมณ์ร่วมไปโดยไม่รู้ตัวครับ คอยเอาใจช่วยตัวคิวว่าจะเติบโตอย่างแข็งแรงได้ไหมตลอดเรื่องเลยครับ ส่วนมิวเนี่ยนอกจากจะน่ารักแล้วนะครับไอการเติบโตแข็งแรงดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเป็นตัวเปรียบเทียบที่ตอกย้ำปมอ่อนแอ ให้คนดูเห็นใจคิวขึ้นอีกเลยครับ ไปไปมาๆเนี่ยการเขียนบทให้มีไดโนเสาร์2ตัวเนี่ยมาเลยดูมีอะไรให้เล่นกว่าตอน 2006 ที่โนบิตะต้องดูแลพีสุเกะตัวเดียวครับ ส่วนเพื่อนๆที่เหลือทุกคนของโนบิตะเนี่ยภาคนี้ดูเป็นตัวประกอบไปเลยครับ เริ่มจากที่โดราเอมอนเป็นตัวประกอบ A ถึงจะมีบทอยู่บ้างเนี่ยแต่ก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ครับใจแอนซูนิโอตัวประกอบ B ครับมีประโยชน์กันเรื่องยกรองลงมานิดนึงชิซุกะนี่ตัวประกอบ C เลยครับตัวสำคัญน้อยสุดครับแต่ก็ต้องมีในหนังแหละครับพีสุเกะถึงจะมีเวลาและก็ฉากออกมาน้อยเข้าข่ายดารารับเชิญเนี่ยแต่เราก็จะประทับใจกับตัวพีสุเกะมากๆเลยครับเพราะผมว่าหลายๆคนเนี่ยเหตุผลหลักในการเข้ามาดูหนังเรื่องนี้ก็เพราะพีสุเกะเนี่ยแหละครับแต่ในความประทับใจที่ว่าเนี่ยมันจะมาพร้อมกับข้อกังขาที่ว่าทำไมโนบิตะภาคนี้ถึงดูไม่ได้มีความทรงจำหรือไม่ได้รู้จักพีสุเกะเลยครับทีแรกผมก็คิดว่าเขาเอาพีสุเกะใส่เข้ามาเรียกแขกเฉยๆไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่หรอกครับแต่พอดูหนังจบแล้วและได้ลองออกมาหาข้อมูลเนี่ยก็พบว่าคนเขียนบทเนี่ยแกได้แถเอ้ยไม่ใช่แกได้ให้เหตุผลไว้ครับว่าคือโนบิตะในภาคปี 2006 เนี่ยเอาพีสุเกะมาปล่อยไว้ในยุคครีเทเชียสนี้และในภาคนี้ 2020 โนบิตะอีกคนก็มาเจอพีสุเกะอะไรประมาณนี้แหละครับก็นับว่าเป็นการแถเอ้ยไม่ใช่เป็นคำอธิบายที่ค่อนข้างจะรับได้นะแหมแต่สุดท้ายผมว่ามันก็เป็นข้ออ้างในการขายของอยู่ดีครับและในส่วนของข้อเสียของหนังครับคือถ้าเราดูหนังแบบผู้ใหญ่มีปัญหาสักหน่อยครับเราจะเห็นแถหรือสิ่งที่ขัดใจในหนังอยู่เต็มไปหมดเลยครับอย่างแรกนี่ก็ในส่วนของเนื้อเรื่องที่ถึงแม้จะมีการแถอธิบายว่าหนังในภาคนี้มันเป็นโลกคู่ขนานกับภาค 2006 ก็ตามทีครับแต่มันก็ยังเหลือเรื่องที่ว่าทำไมรายละเอียดเนื้อเรื่องเนี่ยมันถึงได้เดินลาย story ที่มันก๊อปกันมาซะจนรู้สึกว่าเรากำลังดูเนื้อเรื่องเดิมอยู่จริงๆมันน่าจะมีเนื้อเรื่องใหม่ๆให้ดูบ้างนะครับแต่อาจจะมีคนบอกว่าเฮ้ยมันก็แค่ช่วงแรกของหนังนะ มันไม่แค่นั้นนะสิครับ คือในช่วงท้ายของเรื่องนี้ก็ไปก๊อปภาคอื่นเหมือนกันครับ ถ้าจำกันได้เนี่ยพล็อตใหญ่ท้ายเรื่องท้ายเหตุการณ์เนี่ยมันจะไปคล้ายเหตุการณ์ในท้ายเรื่องของตอนบุกแดนใต้พิภพอยู่ดีครับ ซึ่งมันก็รวมทั้งเรื่องที่เอาไปโยงเกี่ยวกับเรื่องวิวัฒนาการของไดโนเสาร์ด้วยเหมือนกันครับ มันก็คล้ายๆกันมาครับสำหรับผมด้านเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็เลยดูไม่สดใหม่อะไรเท่าไหร่เลยครับ และในเรื่องการใช้ของวิเศษที่จริงๆต้องเป็น signature หลักในเรื่องที่ในภาคเก่าๆเนี่ยเราจะได้ดูได้เห็นของวิเศษที่มันเปิดจินตนาการ และก็ให้เราได้ดื่มด่ำในความคิดสร้างสรรค์ของการใช้ของวิเศษทั้งเก่าและใหม่ที่โดราเอมอนงัดมาใช้ในเรื่อง แต่ซึ่งปัญหาเนี้ยผมว่าตอนยาว movie ตอน original ใหม่ๆเนี่ยเป็นคล้ายๆกันหมดครับ คือไม่สามารถทำให้เรามีอารมณ์ร่วมให้เราว้าวกับของวิเศษในเรื่องได้ดีเท่าที่ควรครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับคือเขาใส่ความเป็นมนุษย์ให้ไดโนเสาร์มากเกินไปครับอย่างคิวกับโนบิตะเนี่ยสื่อสารกันเหมือนคิวฟังภาษาคนรู้เรื่องเลยครับมันดูฉลาดเกินไปแปลกๆครับจริงๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะสื่อสารกันเข้าใจง่ายๆแบบนี้เพราะเครื่องมือของโดราเอมอนเลยจะดีกว่านะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นความสมเหตุสมผลในเรื่องเลยครับอย่างเช่นตอนต้นเรื่องตอนแก้ปัญหาที่อยู่ของคิวและมิวที่โตขึ้นได้แล้วเนี่ยทำไมในซีนต่อมาเนี่ยถึงต้องกลับถามว่ามีปัญหาอีกครับจริงๆข้อขัดใจอะไรแบบนี้เนี่ยตามลายเนื้อเรื่องเนี่ยมีให้เห็นเยอะครับถ้าปล่อยผ่านแล้วก็ตั้งอารมณ์เป็นเด็กๆดูหนังเนี่ยจะดูหนังได้สนุกขึ้นครับโดยเฉพาะถ้าไปดูโรงที่มีเด็กเยอะๆเนี่ยแล้วเราเห็น reaction เด็กที่ดูอะไรก็สนุกร้องวิดไว้หรือว่าเวียวว้าวเฟี้ยวฟ้าวกันในซีนต่างๆเนี่ยแล้วเราลองปรับอารมณ์ตามแล้วก็ดูหนังสนุกไปแบบที่เด็กๆเขาดูเนี่ยมี reaction บ้างมีอะไรบ้างเนี่ยก็จะดูหนังได้สนุกขึ้นเลยครับก็คงจะพูดได้ว่าถ้าเราจะดูหนังเด็กให้สนุกเนี่ยเราก็ต้องทำตัวเป็นเด็กตามหนังละครับโดยสรุปเป็นหนังที่เหมาะสมมากเลยครับที่จะพาลูกหลานเข้าโรงไปดูครับหนังดีงามและมีข้อคิดดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองของเด็กๆที่ดีและตัวละครคิวกับมิวเนี่ยก็น่ารักงุ้ยมากและความน่ารักของทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัวแบกหนังเลยครับพีสุเกะเป็นสิ่งที่เติมเต็มความประทับใจข้อเสียของหนังคือหนังเป็นหนังเด็กเต็มสูบถ้าเราดูในมุมแบบผู้ใหญ่เนี่ยเราจะเห็นแผลและความไม่ make sense เยอะครับคะแนนที่จะให้ก็จะเป็น 7.5 เต็ม 10 ครับ คลิปนี้จากกันไปแค่นี้ครับ ผิดพลาดประการใดตกหล่นตรงไหนหรือข้อมูลผิดยังไงเนี่ยแนะนำกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยครับ แล้วก็วันนี้ไปแล้วครับ จากกันแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม